สวัสดีครับเพื่อนๆชาว NBS ทุกท่านนะฮะวันนี้มาพบกับ AdminKor เช่นเคยนะครับวันนี้เอาใจคนที่ชอบคอมเก่าหน่อยนะครับเพราะว่า AdminKor มีตัวนี้ CPU นะครับ Core i7-4790K นะครับแล้วก็เอาการ์ดจอ RTX 2070 มา featuring กันนะครับใครอยากรู้ว่าแรงขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยครับสำหรับสเปคที่ใช้ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น i7-4790K นะครับผมทำงานประมาณสัก4 GHz นะฮะโดยประมาณ โดยทำงานบนเมนบอร์ด ASRock นะครับ Z97X Killer ตัวนี้แหมตัวยอดนิยมนะครับ RAM เป็น DDR3 16GB นะครับทำงานแบบ Dual Channel เป็นบัส 2133 ครับ ส่วนการ์ดจอแน่นอนนะครับเป็น RTX 2070 นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูความแรงในการทดสอบเกมกันดีกว่าครับ โอเคครับ เรามาเจอกับเกม Apex Legends นะครับ เกมนี้ก็ถือว่ากินทรัพยากรพอสมควรเลยทีเดียว คล้ายๆ PUBG ในช่วงต้นๆนะ ก็รอการจับแมตช์อยู่นะครับว่า เวลาถึงเวลาจริงๆแล้วนะฮะมันจะ ออกมาดีขึ้นลื่นขึ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็สเปค i7 4790K นะครับกับ RTX 2070 เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเวลาเล่นเกมจริงๆจังๆแล้วเนี่ยนะฮะมันจะออกมาแบบไหนครับ frame rate มันจะไปไหวหรือเปล่า คือลงพื้นแล้วนะครับอยู่ที่100 frame per sec นะครับดูภาพการสะท้อนของพื้นน้ำอะไรต่างๆสวยได้ทีเดียวนะครับ เราไปฟาร์มของกันก่อน ได้แล้วเก็บอันนั้นแหละเก็บมาให้หมด ภาพตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ราวๆ140 frame per sec นะ โอเคเรามาดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับการตั้งค่านะครับตอนนี้เราปรับเป็น High ทั้งหมดนะครับแล้วก็มี ตัวนี้ที่เป็น 16x อยู่นะครับผมทุกอย่างก็เป็น High หมดนะ frame rate ตอนนี้ได้ที่ประมาณสัก 90 100 แล้วก็ 120 ตามลำดับนะครับแล้วแต่ว่าอยู่ในช่วงไหนนะเดี๋ยวเราอยากจะเห็นในช่วงที่เป็นเอฟเฟกต์กันมากกว่านะครับว่า เวลาปะทะกันจริงๆแล้ว frame rate จะร่วงไปเยอะขนาดไหนนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าตอนนี้โอเคไหม กับภาพระดับนี้นะครับ ถือว่าโอเคมากแล้วนะ CPU ใช้งานไปแค่ประมาณ 40% ส่วน การ์ดจอทำงานที่ 90% ครับเป็นอะไรที่ก็แปลกพอสมควรนะครับสำหรับ i7 4790K ตัวนี้นะครับทำงานแบบ4 core 8 thread ความเร็วประมาณ4 GHz นะฮะ โอ้ย นอนเลย <laughs> ทำไมเร็วจังเนี่ยอ่ะเอาเป็นสรุปดีกว่านะครับสำหรับ Apex นะฮะคุณปรับ High กับ CPU กับการ์ดจอรุ่นนี้นะครับได้ frame rate อยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 120 frame per sec นะครับผม CPU ทำงานไปประมาณสัก 30% ถึง 40% นะครับส่วนการ์ดจอทำงานไปประมาณ 90% ครับราวๆนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันครับอ่ะมาดูกันที่เกม PUBG นะครับก็สำหรับเกมนี้ก็หลายคนก็รู้กันอยู่นะครับเรื่องของการใช้ทรัพยากร คอมก็ไม่ต้องแรงมากแล้วเดี๋ยวนี้นะครับก็เล่นได้นะแต่สำหรับ CPU รุ่นเก่านะครับ แต่เป็น i7 ก็มาดูกันว่าเวลาเล่นแล้วนะ frame rate จะเป็นยังไงครับตอนนี้เท่าที่เห็นนะก็ มันก็บอกได้เลยถึงความแรงนะครับ GPU มันไปที่ 90 อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาลงถึงพื้นแล้วนะมันจะ frame rate เหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอลงไปฟาร์มของสักนิดนึงแล้วเราก็ค่อย ดูว่าเราตั้งค่าอะไรไว้บ้างนะครับ เราเลือกโดดที่มีผู้คนลงไปด้วยนะเพื่อเราจะได้ปะทะกันเลยทีเดียวจะได้จบนะครับ โอเคตอนนี้อยู่กลางอากาศนะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ120 CPU ทำงานไป42นะครับ GPU ทำงานที่ประมาณ90สบายๆครับดูยังลื่นๆเลยนะ พึบนะครับ มีใครตามมาไหมมีใครตามมาไหม เดี๋ยวมันจะเหงานะลงมาแล้วหนึ่งครับโอ้โหดิ่งเขาดิ่งไปแบบ นะฮะ2 3นะครับอยู่ห่างกันเล็กน้อย นะครับ ก็วิ่งเถอะครับ โกยทะโยม โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีไหมมีไหมมีไหม ทำไมคว้าอาวุธกันเร็วจังเนี่ย โอ้ห้องส้วมก็ยังไม่มีเลยอ่ะ โอ้โห ใจคอ น้องนี่ตัวเปล่าเลยเนี่ย ไต่แล้วไต่แล้วเฮ้ย ฉากนี้เขาไม่ทำอาวุธหรือไงเนี่ย ไปแล้ว ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้โห โคตรจะเกลือ เอามาทำไมระเบิดเนี่ย <laughs> โอเค เรามาดูค่า setting กันก่อนนะครับ ค่า setting ตอนนี้นะครับ เราปรับไว้ ultra ทั้งหมดนะ เป็น ultra ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ ไม่ได้มีอะไร เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ frame rate ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 130 นะครับ 130 frame per sec ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ลื่นเลย ภาพก็ออกมาสวยนะครับ อ่ะ ปืนสั้นก็ได้ โอเค ปืนสั้นนี่แหละ เอาไปลุยเลย ปั๊บ พอมาอยู่ข้างนอกนะครับ frame rate ตกไปเล็กน้อย อยู่ที่ราวๆสัก 100 frame per sec นะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถ้าถึงจุดปะทะจริงๆ เอาจริงก็ น่าจะไม่หนี 100 ไปเท่าไหร่นะครับ อาจจะ 90 ประมาณนี้ โอ้ เมืองนี้นี่ แห้งแล้งเหลือเกิน จะเห็นได้ว่าภาพนะครับ ความสวยงามอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ อันนี้เราปรับสุดแล้วนะ CPU ยังเหลือเฟือครับ ทำงานไปแค่ครึ่งเดียว การ์ดจอทำงานประมาณ 80% ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็ให้เห็น frame rate แบบสวยๆแล้วกัน frame rate อยู่ที่ประมาณสัก 100 นะครับ ในเกม PUBG ปรับตั้งค่าแบบ ultra นะครับ CPU ทำงานครึ่งเดียว การ์ดจอทำงานประมาณ 80% ครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันดีกว่าครับ มาที่เกมหนึ่งนะครับ เกมก็ถือว่า ก็โหดหินอยู่ระดับหนึ่งนะครับสำหรับตัว Far Cry 5 นะ ยังเป็นตัวแทนของเกมที่แบบ แนว Adventure ด้วยนะครับ ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับว่าเราตั้งอะไรไว้บ้างเนาะ Option นะครับ แล้วก็วิดีโอ นะครับ เราตั้งค่าไว้ที่ Ultra นะครับ ทั้งหมดเลย นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนค่าอื่นก็ไม่ได้ไปแตะมัน ถือว่าเป็นค่า default นะครับ โอเค มาดูกันที่ตัวเกมนะครับ แน่นอนครับ ปรับสุดมันสวยอยู่แล้วนะครับ ภาพเพิ่มที่ได้นะครับ ดูจากรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่าสวย frame rate แตะที่100นะครับ แตะที่100 100 frame per sec จะบวกลบก็แล้วแต่นะครับ มันจะได้ประมาณนี้เลย ส่วน CPU ก็จะทำงานหนักขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยทำงานที่ประมาณสัก 40 ในเกมอื่นๆนะ ตอนนี้ CPU ขยับมาที่ประมาณ 60 พอเกิดเอฟเฟกต์นะครับ ก็ยังอยู่ที่ประมาณเกือบๆ100นะครับ ประมาณ 90 frame per sec เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้ ถือว่ากินหนักหน่วงอะไรนะครับ สบายๆ การ์ดจอทำงานอยู่ประมาณ 60 นะครับ frame rate ตอนนี้ก็ได้แล้วลื่นๆแหละนะครับ ลื่นๆเลย เมื่อกี้มีฉากระเบิดฉากอะไรก็อยู่ที่ราวๆสัก 80 frame per sec นะครับ CPU ทำงานแค่ประมาณครึ่งหนึ่ง ส่วนการ์ดจอเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆสัก 50-60% นะครับ สบายๆสำหรับเกมนี้นะ ก็ดูกันแบบเพลินๆแหละ ปรับสุดก็ยังลื่นนะครับ สบายเลย นี่ดูแสงสีซะก่อนนะครับ ความสวยงาม นะครับ ได้หมด โอเคสำหรับใครที่จะเล่นเกมแนวนี้นะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าเกมนี้เป็นตัวแทนในหลาย ๆ เกมได้นะ ก็ถึงแม้ใช้ตัว CPU รุ่นเก่านะ แต่คุณก็สามารถใช้การ์ดจอรุ่นใหม่ร่วมกันได้ โดยที่ยังมี เรี่ยวแรงเหลือๆนะครับผม โอเคสำหรับตัว Far Cry 5 ก็ประมาณนี้ครับ frame rate แตะ100แน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับผลการทดสอบระหว่าง Core i7-4790K กับ RTX 2070 ซึ่งเป็นการ์ดรุ่นใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าหลาย ๆ เกมเฟรมทะลุ100เลยทีเดียว ใครที่ใช้ Core i7 รุ่นนี้อยู่นะครับ หรือว่ารุ่นเก่านะฮะ อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนก็ได้นะครับ เพราะมันสามารถเล่นเกมได้อย่างสบาย ๆ นะครับผมเปลี่ยนแค่การ์ดจอเท่านั้นก็พอนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะ อย่าลืมกดไลค์แชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก้อนแล้วก็ Channel NBS ด้วย ส่วนข้างหน้าจะมีอะไรมาให้ดูกันนั้นติดตามชมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ